บ่เขาแห้งนะเขามัดขึ้นเทิงเด้อเป็นยังไงแล้วก็เขาไปนั่งเลือกอยู่ห่มผู้นี่ไปนั่งเลือกอยู่ที่บ่ไหวดอก
เป็นยังผู้ไปเอาสามไปโจมมาจู้น่ะนี่มันยังนั่นอยู่
เขาเว้าสู่พอต้องพิงฟังว่า หญ้าปีนี้บ่ต้องเว้าอันนั้นว่าคือบ่เห็นทำแม่ก็พอจมเราอะ
บ่จมนะจมนายไปลูกเว่า บ่จม
ตัวนี้บ่เจ้าสาวตัวนี้บ่
เอาตัวมาอันเดียวกัน
เดียวกันบ่
สาวขึ้น โดยสบายดีเด้อ
โดยเอาอีตาเด้อมาใช้ฉันนะเกี่ยวข้าวผู้เดียวแล้ววันนี้
น้ำหลังเพิ่นแน่ขึ้นน้ำหลัง
ลงโทษละ น้ำดังขึ้นน้ำดังอ๋ออยู่คอยเราเว่าสิเจ้าฟังเจ้ายังบ่เชื่อ
โทษ
นะ
มามื้อแรก
<laughs> ทางพอน้องพิงโดยมาน้ำดัง <sighs> มา
ไปส่งลูกสาวมาแต่โรงเรียนแล้วก็มา
กะทักทายสบายดีเด้อสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปลาดุก FC ที่หักแพงทั้งสบุญบรรณาเนาะ โดยกะวันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งสบุญกะมาให้มานาคือเก่าคือเดิมเนาะ โอ้มาเยี่ยมเบิงตรงไหตรงหน้า น้ำตาพ่อ เกี่ยวเขาวเกี่ยวน้ำ ขอมานี่เนาะ ทางพ่อแม่แล้วว่า เกี่ยวเขาวซอยอีกมื้อหนึงเนี่ยเด้อแล้วว่าบ่ได้ไปทางใด ที่ทางสบุญกะ เบียกกะมีอยู่เนาะแต่ว่ามาซอยทั้งเพิ่นก่อน จังไป ซอยเรียกซอยงานน้ำทพอทำแม่ก่อนมานี่ มาให้มาหน้าปลาลุงเลย นี่สิ ตอนนั้นเราเกี่ยวเนาะนี่ก็คนขึ้นมาหมดแล้วทั้งพี่ นี่ก็มาเมื่อให้มาหน้า ทั้งพอทั้งพิงก็เพิ่นก็สิออกมาน้ำดัง แต่บ่ฮู้ว่าสิออกมาหรือบ่เนาะเราถ้าเบิ่งกันแหละ สิ ไปเกี่ยวให้ซอยให้เพิ่น เปิดเขาเดืองนี่ก็ยังเดือนเขาเคี้ยวหั่น บาดนี่ เดือบ่หลายปานใด ตัวเขา มีหญ้านี่กัน มันลำบากว่าลูกก็หญ้าหลายหลายเนาะ หญ้ากระดึกหญ้า ตัวนี้ก็เราตัดแล้วบ่ได้ตัวนี้ หญ้าบ่เห็นท่วงเขา <laughs> มาตัดน้ำแน่ มาเมื่อให้มานา เมียแล้วก็นั่งนำอยู่เนาะ สบุญสิให้เบิ่ง ให้นี่ก็ยังสิเด็มเอาห่วงเขาตัวใดมันมีห่วงเขาอยู่ได้นี่ แบบนี้ เด็มเอา ตัวใดมันมีห่วง แบบนี้ได้นี่ ปีนี้แล้วรูปปีนี้บ่ได้เข้าปีนี้ ทางพ่อทางแม่เพิ่น ทางพุ่นก็ตัดทางพุ่นก็ ให้นี่ได้เนาะที่สบุญเด็มมัน พี่เด็กดีได้ปะลุงเลย เด็มหญ้า จนเบิ่งเบิ่นห่วงเขา แม่เราตัด เป็นแถวไปตัวใดมันล่มก็ <laughs> ยายนั่งคักแท้ยาย ยาย นั่งคักแท้ ง่ายบ่พอ <laughs> บ่พอ <laughs> อ้าวเนี่ยชูกำลังนี่ หญ้ากับเขาหญ้าลายก็เขาติ เดี๋ยวสู้กำลัง
บ่ออกไปจังเจ็ดยังไง
ยังเดือนตอนนี้บ่เขาเดือนนะ
บ่ทีนะเป็นสอมสิมันก็ยัง บ่เดือนนี่นะ บ่แน่ผมมิตรเนี่ยตัดลงซื้อ
โอ้ย ทางยาย ได้หมวกกะ ขาดไปว่าได้หมวก <laughs> สวัสดีป้าลุงได้ไหมสวัสดีเด้อป้าลุง
สบายดีป้าลุงเขาหญ้า
เขาหยา
เบิ่งแน่
เมื่อวานนี่เขามาเขาว่าสิ ลงไปอันนาเอาเข่าอันแนว
ถอดแน่ได้นะเฮ้ย ทำอะไรมึงเอานู่นนะ
เขาไหน
เข่าด้านหน้าอันลุตะทามน่ะป้องามแท้ว่าเข่าเราน่ะช่วย
คือบ่ว่าอมเราแน่ แทนทึนเอาเลยกว่า
ไม่ไหว บ่
มาคอยเกี่ยวไปน้ำก้อนพอได้มันงามแน่ว่ะ เมื่อยส้ม ตีส้มให้นั่นก็พอแห้ง
บ่ชอบมันสิดังชอบแบบนี้ต้องแห้งแล้วขึ้นไปนั่งอยู่ห่มอยู่ห้อยใครอยู่ นั่งไว้นี่ก็บ่ไหวเด้เนาะ
แล้วพวดเราเห็นบ่แล้วพลาดนะ
ฟาดแล้วอันปัดน่ะบ่
พวดแล้วก็ฮุบใส่กระเป๋าเอา ขบาซะเดี๋ยวโอ้ย เร็วซะ มันหยาก็ไม่ใช่ว่าหยาเพราะลำเพราะลี
บ่ให้นี่ใครก็ตัวเฮาเล่มอยู่หันหมองนั่นอยู่
เออให้นี่มันเข่าก็ร้าย
ใครก็อยู่
หลายพวกมันตัดมันขาด
นั่งกระหม่องเลยยาย
ยังไงน่ะ
ยายเสียบร้อยได้ขวดหนึง <laughs> ยายเยอะร้อยได้ขวดหนึงยาย
นี่แน่
บ่เขาแห้งนะเขามัดขึ้นเทิงเนอะเป็นยังไงแล้วก็เขาไปนั่งเดือกอยู่ห่มผู้นี่มานั่งเดือกอยู่ที่บ่ไหวดอก
เป็นยังผู้ไปเอาสามไปโจมมาจู้น่ะอันนี้มันยังนั่นอยู่ อันนี้น่ะ มันแห้งแห้งเนี่ยมัดมัดน่ะขึ้นไปพวดรถน่ะเพื่อหมูมาปั้น
พวกแต่เฮ็ดจังไรเอาหมากมันหั่น
หมากมันก็
ใส่กระสอบไว้บ่
<coughs> มืออะไรเพิ่นมาปั้นก็ถอกใส่รถไถเพิ่นอีกวะนี่ให้มันปิวเหงาเลย
ให้ หญ้าปิวไปติ เพราะปีหน้ามันสิบ่แพ้จักแพ้กว่านี้จักแม่บ่มันคือหลายแท้
ปีหน้านะ
อย่าว่ามันหล่นเลย
หมูว่าปีหน้าน่ะไปก็บ่ได้
เอามันหลายเนาะ
มันหลายเกิน
มันหลายปะนี่
ใช่ พุยพิษบ่ว่ะเดินที่ล้นหาลงเอาพุยน้ำผมมาเมียดน้ำ
ปีกายนี่มันสิแบบนี้เนาะ
โฉมหา โอ้ยปีกานี่จ้างเขาเกี่ยวเขาก็จนจะอ่อนเนาะ
อัน เฮาเว้าสู่พ่อต้องพิงฟังว่า หญ้าปีนี้บ่ต้องเว้าอันเราว่าคือบ่เห็นทำแม่ก็พอจมเราอะ
บ่จมแล้วจมหลายบ่ลูกเว่า บ่จม
<laughs>
มีแต่ว่างามลูกเดียว ทำประเทศแล้วรู้บรรทุงบรรทามมาอยู่ ได้แค่เช้า30ศพอันตัวเขานี่นะ
ตัวเขานะเขาเกี่ยวไปนี่บ่
พอคือในตอนอันลำก็นองอ่ะเขานั่นน่ะ มีดอจังวะ
ถ้าสั่นเนาะมีแต่ว่าทางสบุนก็สิต้องไปเกี่ยวข้าวก่อนบาดนี้
เกี่ยวจกเอาน้ำมาพอมันงามเลยวะ ผู้มัดผู้นี้มันสิเจ้าคมดึง
แต่มันโทษพวกคุณเขาว่าได้ไปเลือกเอาอยู่โฮมพุ่น
กินข้าวเลย
พอกินข้าวได้พอ
กินไข่บ่
เอาเอานาวแกงเขียดมาให้เขียดมะนาวได้
ไปขึ้นไปกินค่ะ
เธอไปกินข้าวกันไปยามมัน
กินข้าวมามัดข้าวได้ป่ะ เราสิมัดเขาเรามวยไปพุ่นแน่เพิ่งพุ่น
เอานั่น แล้วก็บังคาราคารามได้เขาซื้อบังคารามมา ไปกินข้าวก่อนได้เดี๋ยวเราสิเกี่ยวไปก่อน
เกี่ยวจุกเกี่ยวไปน้ำพอมันงามเลยวะ
เราสิเกี่ยวทั้งพี่ได้ไปสู่ ทั้งพูดยังไงเนี่ย ตัดไปทางนี้ไปเนาะ
มาขึ้นเลย มาโจมมาชุบมันแห้งนั่น กำอันกำง่างหนึ่ง และสี่หาห่วง
ป้าขึ้นกินข้าวก่อนเอากินมาได้ กินกี่นะ
หลายมูลหน้าหยัง
ไอ้จะมาสางมันเดือกบ่ไรเนาะ
นะตัวนี้แล้ว
มันขึ้นได้
ครับหาสั้นหายังเอานี่ได้นี่ เวลาละมัดก็ได้สั้นช่อยแล้วได้นี่คำโบสั้นกับเจ้าคมสิมัดนี้
โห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 ไปดูเลย
มันโหโหก็ขึ้นไปไว้เทิงพอละ
แล้วฮีดเอาฮีดเอาว่าอันเช้านี่เห็นบ่มันเห็นค่ะ
ตีเดียวพอนั่นกันนั่น
อะไรกัน
แล้วเบิดแล้วเติบเช้า
ตัวไหนมัน หญ้าลายก็ตีที่น้ำ
เราจะขึ้นกินข้าวได้บังคลาม
ตัวไหนมันปน
นายแพ้กินบ่ห้ามบังคลามแพ้
ตัวไหนมันปนนั้น เขาแน่ก็ให้เขาปั้นเอา
กุบกุบจนเขาใส่ตะเกาตะคนนายแพ้บ่
เถียงแน่
เหมือนยังหัวนี่
หืม เดี๋ยวให้แพ้ขึ้นไปเอาซะ บังคลาม
มันยุมันยะ
กินไหมครับ
แล่นลงมายังอันนี้
มันยุมันยะ
บุญรอดบ่ได้ฟาดนี่
หัวย่านเหรอ
ฮะ
หัวย่านเนาะเอ็มเนาะ
ไปนะย่างหน้านี่ก็ได้
เอาผ้าเอาเนี่ยเย็นลงวะ
ไปไปไป
แม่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 เอาแม่
เอาแม่ลูกเอาแม่แม่เนี่ย
เบิ้ง
บ้านดีแม่ดีแม่ดีประตูแม่
เบิ้ง
มาดิแม่แม่นี่
แห้ง ลาดคอเบิ้ง
ปากเราไม่ได้กินน้ำหวานนั่นที่ห่ำ
ไม่ใช่ลำบากกินนะ
ใช้จากประตูว่าที่นี่
เหือนะ
ต้องเสือ
ไป
แล้วโดนไล่อย่างเงี้ยแต่ผู้ทุ่งไม่ได้กินเลยแล้วมาให้ตู้
เฮ้
อ้าวกินก้อนว่ะ
ไปประตูชิมก่อนเว้ยไปลูกไปขึ้นน้ำไม่ตู้แล้ววันนี้เด้อเด้อเดี๋ยวป้าชื่อขนมให้เด้อ
เอาแพ้ เอาไม่หนักแพ้
ไปไป
ไปคำอยู่นี่พอพาลงอาบน้ำไปขึ้นเตียงค่ะ
ขึ้นเทียงไปลูกไป
ไป
พักเดียวไปลูกว่า
ขึ้นเทียงเด้อเดี๋ยวป้าชื่อขนมให้เด้อหามเด้อ
คำอยู่นี่พอพา
เอาแม่เกิบเลยครับ
ฮานเอ็มเก่งแน่เอาไปเกิบเจ้าลูก
เกิบนะเกิบนะ เกิบใช่ป่ะหามเลยมันว่ะ
ให้เกิดไหม
เกี่ยวนั่นใช้คู่กันนะหม้อนี่
เอาของเฮามาเลย
ให้เขียนจะตายกัน
เด้อ ตัวนี้บ่เจ้าสาวตัวนี้บ่
เอาตัวมาอันเดียวกัน
เดียวกันบ่
แม่กัดจากตาเอาขึ้น
โดยสบายดีเด้อ
โดย
สบายดีเลย
ไปไปเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อนเด้อบัดนี้ปลาดุงเลย
แม่อันนั้นน้ำหมอเลยไหม
พักผ่อนก่อนบัดนี้ โอ้ย
หมดแล้ว มันแม่มันไหนเนาะ
ไป เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อนบัดนี้ ไปพักผ่อน จุก่อนเนาะเปิดภาพมาในมื้อนี้บัดนี้ โอเค ได้แพ้ขึ้นแล้วบ่ ฮะ ขึ้นได้ ยัง แล้วบังคลามมากินไหมครับเอากบลงในเขาวันนะ
ข้าวกินหาที่ข้าวก้อนเฮ้ย
กบด้วยเธอจะขึ้นบ้านเธอขึ้นเธอขึ้นไปคือไปกินได้เด้อ เอาอีตาเด้อมาใช้ฉันนะ บ่ เกี่ยวเข่าผู้เดียวแล้ววันนี้
ม้ามหลัง
น้ำดังเกี่ยวขึ้นน้ำดังเด้อเจ้า
แม่นม้ามหลังเพิ่นเลยขึ้นน้ำหลัง
ลงโทษแล้ว น้ำดังขึ้นน้ำดัง แต่ก็มองง่ายก็ได้เป็นหมอมให้
หญ้าแล้วพี่น่ะเบิ่งแน่น่ะ
แน่ปลาดุงเกินเนาะ
คอยไปเข้าหรือหยังคอยว่าอยู่นี่
อ๋ออยู่คอยเราว่าสิเจ้าฟังเจ้ายังบ่เชื่อ
โธ่
เนาะ
มามื้อแรก
<laughs> ทางพอน้องพิง
โอ้ยสบายด
โดยมาน้ำดัง
ี
<sighs>
ไปส่งลูกสาวมาแต่โรงเรียนแล้วก็มา
มา
น้ำหลัง
ก็เข่าช่วยกันได้วะ
โอ้ ย ก็เราค่อยงงไปเบิดละเดี๋ยวนี้
เขากับหญ้าน้ำกันเลยดิ
โอ้ย
<laughs>
ไปมา แต่มาหย่าหลายกว่า
น่ะหญ้าได้ก็เข่าไอ้ดีได้นี่แบบนี้ครับไปแต่สิบ่มีเข่าเลย โอ้เนาะ
แบบ
เอาลงตั้งแต่พุ่นแหละ
ทำมันนั่นอยู่
แต่เช้ามาฮอดนี่มานี่
โอ้เนาะ
ลงอีกบ่แรงแต่ยังเหลือบ่หลายปานใด ตัดให้มันเบาไป
แต่ว่าคือหลาย
น้อยแต่ว่าคือหลายจะบอกว่าจะบ่ลงก็ได้ยังเหลือน้อยเดียวคอยว่า
ตอนแรกก็ว่าโอ้ยบ่ลงก็ได้แล้วนี่ว่ะ
ลงมาเบิ่งก้อนว่าอยู่
มันลงมาเบิ่งเลยเกี่ยวแต่เฮิงเนี่ยยังบ่ไปใส่อยู่น่ะ
แล้วจะพรได้ฮอดบ่หาพร
โอ้ยบ่ใช่
แต่พอเราว่าตัดได้อยู่บ่ตัดได้โดด มันเกี่ยวมันเกาะนั่นนะ
โอ้ตัดมันก็เนาะ
เกาะอันไปไปเรื่อยแล้วนะ
นี่ก็แบบ หยาเกิน
เดี๋ยวทำไมเราเอาสาดมานั่งเดือกอยู่ ดึงหญ้าออก
เออเขาจะคัดกระยังหาหูดดูบ่นั่น
พูดกับบ่ไหวได้
อืม
พูดยังซ่ากว่าแก้วอีก แบบนี้
ขึ้นได้แล้วบ่บัดนี้
ไป ฮะ
ขึ้นได้แล้วบ่
เราทำบ่เท่าแล้วขึ้นได้แล้วบ่
เดี๋ยว
ฮะ
มันนั่น เห็นว่าม้ามหลังกับว่า
ขึ้น ไปกินข้าวกินน้ำก่อนเราอาจจะลงมาใหม่เราก็ด้านเจ้าก็ได้เมื่อก่อนได้นี่
อืม
เมื่อรับตำแหน่ง
ทางกับปลาเถอะ
ยอดบ่
โอ้
แล้วก็บางนี่ออกไปนะพ่อนี่ ไหน
หืม
บ่ได้
ทางไหนก็บ่ได้ทางอันนี้แหละทางเคยมานี่แหละ มัน
ว่านี่ว่ารถมันถึงรถออกทุกมา
ใช่บ่ได้
ทางทุ่ง
ทางโทงยังกระแตกได้เพนยังบ่ได้เกี่ยวข้าว
ทางทุ่งทางไหนน่ะ มาทางไหน
รัดทางนายังพอดีพี่แอน
ทางพี่
เขียนวงไหนหน้าม้วนบ่
เย็ดห้วยนี่บ่ โอ้ยบัดพื้นนั่นแหละหั่นน่ะ
อืม
มันนั่น ดินนั่นซ้ำอยู่หั่นแห้งมื่นอยู่หั่นแพง
เนี่ยแตกกว่าทางนี้อีกดิ
อืมมันมื่นเด้อันดินมันเลย
ก็ ถ้าจะเป็นห่วงเขา มือข่อยเกี่ยวกับน้องแตวยังคักแล้วให้เนาะ น้องแตวเราได้
น่าที่น้องแตวหนีเมื่อไว้ว่ะ
อืม แต่ว่าสีใส่ให้ได้เรื่องเลยว่ะ
เออเข้าเลย
เขากับสีใส่ให้
เข้าจังว่าเลย
<laughs> เราก็อยากช่วยอยู่เป็นอะไรลูกบ่อยู่แล้วหมู่
แม่น ลูกอยู่บ่ได้
อย่าเป็นไข่แล้วมายืนเผาแม่เฮ็ดเวียก
แจไม่ตู้เอาแล้วก็บ่รับกันแน่เนาะ ไอ้ญาติเราได้จะขึ้นตืม
เอาเกี่ยวไปไปแล้วก็ <laughs> ประตูเอาวัดไรจนตกใจเราอะ แพ้ไปเอามะขามไม่ได้ฮัม ไปแจ้วกินมะขาม เอาเมื่อวันนั้นให้สบายบ่ได้สบายเมื่อว่าจะต้ม น่ะแบบนั้นเนาะคือว่าแท้บ่มีห่วงเข่าเลย
เออน่ะเบิ่งแบบ ช่วงเข่าบ่เห็นเลย
ลงมาอีกบ่แรง อย่างหน่อยก็เกี่ยวแถบนี้ได้ให้เราบดนี่ทั้งพุ่นยังใครแน่
มันนั่นเลย เอาว่าแน่บางช่วงเด็กๆบางหนึ่งนั้น มันว่ามันตายก็ได้เดืองคือเขาทุก
แล้วก็ปีแต่เก่าคือบ่ได้แบบนี้
ตอนนี้มันเดืองคือเขาทุกหยุบลง
แล้วมันขึ้นมาไหมบ่
หญ้าก็ขึ้นเพราะหญ้าบาดนี้
อันเนี้ยมันหญ้าขึ้นท่วมมันแล้วเข่ามันก็บ่ขึ้นเนาะ
บ่ตายก็ตายบาด เดืองคือผักคุ้มว่าคอที่ ลงตายนั่น
ที่อันแดดได้ก็ไม่ได้ขึ้นไปพักผ่อนก่อน ตอนแดงยังมาลุยไหม ได้หลายเติบบ่ได้ เบิ่ง มาอีกบ่แดงเบิ่งนี่ไปนี่ ก็สิเอาผักขะแยงนี่มากินกับมะขาม
ถ้ามันบ่อัน นี่หญ้ามันก็ไว้อยู่เนาะ
แม่น
ทีแล้วแล้วไปจักปั่น
โอ้ย
อันนี้
ตั้งแต่ขอยลงเลยเช้าหุ่นมุ้ยหญ้าถ้าพอแล้วก็ตัดแล้วมาแล้วเดี๋ยวนี้
ไป
พาขึ้นพักผ่อนกันพาไปห้ามไป
ไป
ตัวไปเอามะขามไม่ได้ห้าม
ให้ปากกันยัง
นั่นเอาแม่พักเย็นพูดต้องให้หน้าโตเขาเคียวพูดปลาลาย กระติกน้ำเอ้ยบิ่งนั่นนี่
แม่น ไปหาคนเนาะอยู่นั้นมันตู้
ติ๊กน้ำเอื้อยมาแต่ไกลมาได้นี่ติ๊กน้ำนี่มาแต่อเมริกาพอ
เอาใส่ตรงยางไว้ตู้ตั้งแต่ช่วงมันหนาวเนาะ
แม่น อันนี้อากาศร้อนนี่กินฮอดได้บัดนี่ใส่น้ำก้อนนี่เบิดมื้ออื่นก็ยังบ่ละลาย
มาเกี่ยวของพร้อมนะ
พี่เอาตัวเคียวพี่ ปากแยงอยู่ให้นอนดึงได้ แพ้ตัวเอาขึ้นมาดังนะห้ามนั่นน่ะ มันขลามกระตานะ พาไปเอามะขามได้ก็ได้ เก็บขึ้น ไปปองพิษได้ฮอน พิษมาปองพิษ
มันบ่ให้เราเดือด มัดขึ้นไปนี่เนี่ย พอที่นี่ไปฟาดที่เอาที่เอาทิ้งรถ
ยังบ่แห้งเนาะพ่อ
โอ้โหครับอยู่มัดไปนี่ก็นะ
หลายบ่
ที่นั่นมัน
จะมาเท่านี้พ่อบ่
อื่นนั้นมันตัดวานเลย อันนี้ขับตัดเป็นพืชยังมัง
หญ้าปกมันใบบ่ หญ้าลาย ถือคือน้ำเราเกี่ยวอะ เห็นบ่ เราก็แยง มากระเทนานได้บ่
โอ้มันจะเป็นนะ เอาอยู่ให้หน้าไปจ้ะ ฮะ
ห้าโมงเขาข่อยอันน่ะเกี่ยวขอไปบ่ เขายังไม่เขาเจ้าบ่ แถวนี้มันสิบ่หลายปานใดหญ้านี่
อืม
อันแถวนี้ นี่ก็พอได้ย้อนได้ แถวนี้เกี่ยวเอาแถวนี้เราค่อยลงมาเกี่ยวตอนมื้อแรกอะ เกี่ยว จัง นี่ก็พักผ่อนอีกสักหน่อยลงมาลุย ไป
พอละ
ก็ถือติ๊กน้ำอยู่ไปนี่นะ เนี่ยตัดเอาตัวนี้
นี่นะก็อันนั้นดิย่างปืนขึ้นนี่ก็พอแห้งอยู่แล้ว
โอ้ยคือกี่หาบเนี่ยพ่อยังหายพอ
เมื่อยนั่งอีก
ไม่หนึ่ง ตอนแรกไอ้เพ่เอารถไถลงมาเอานี่นี่ ใช่แล้วค่อยเอามาหน่อย ได้ เดี๋ยวมาอยู่มา แล้วต้นหนาเจ้าน่ะ ให้พี่น้องเลย ตั้งพากันย่างขึ้นกับแท่นให้แท่นหน้า บืนขึ้น ก็พอละกินบ้างหันกับพ่อแห้ง นะ ลงนะคะ
อืม
ลองชิมเลยจ้ะ
ปึ๊บ นี่ไม่ได้รถไถมาเอาแถวนี้ได้เลยคนเขา ขี่ไฟกระโหลกกระแทหน้านี่กิ้งลงนี่ ย่านรถไถ
ย่าน เสียงรถไทย
ย่านเสียงรถไถเกือบเป็นโทษโอ้ยว่ะ พอหักอยู่เองนะเวนตามได้กระแทนางนี่
เนาะบ่แม่นต่ำเลยนี่
กระโหลกลงมาให้แพ้รถมาหันได้คนยืนอยู่กระโหลกกิ้งลงมาเลย
โอ้
ก็เล่นใช่แม่แม่นั่งอยู่นี่
เออ
ปากว่าย่านเป็นโทษเป็นหนีอยู่ ไปทันวันนี้ไปพี่น้องเลย ยืนโฮมก่อนพักผ่อนก่อนตอนที่ขึ้นฮอตเที่ยง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอลำดาพ่อแม่พี่น้องป้าลุงไปก่อน พอกันคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ก็พอดีทั้งสบุญกับมากพร้อมกับสเย็นก่อน แต่ทั้งมาทั้งนี้ก็ไปส่งลูกๆไปโรงเรียนได้เพิ่นมาน้ำดัง
แม่น
ตอนแรกใช่เพิ่นเมื่อก่อนตอนแรกก็ทั้งสบุญชีซอยก็เข่าทั้งถาพ่อก่อน เดี๋ยวสิเมื่อน้ำดัง
เออเผื่อเมื่อฮอดบ้านอีกบ้านน่ะไปพุ่นอีก
จะต้องเมื่อ2 โมงเนาะ
แม่น เพื่อแล่นเมื่อนี่ก็ไปแห้งอีกทางอ่ะ
ครึ่งชั่วโมง
โอ้ยข่อยเห็นแล้วล่ะ
ไปโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไปเด้อป้าลุงเด้อสบายด
เออ เออสบายดี
โดย
ี